สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ยี่สิบห้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ยี่สิบห้า วันนี้ก็คือขยี้โมเมนต์ไบรท์วินที่งานคอนเสิร์ต Big Mountain ที่เขาใหญ่ค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ไบรท์วินมีงานคอนเสิร์ตที่ Big Mountain เขาใหญ่นะคะ แล้ววันนี้พอน้องๆไปถึงที่นั่นก็มีการไปทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานข้าวกันวันนี้คือ feel โคตรแฟนนะทุกคน น้องทั้งคู่นั่งทานข้าวด้วยกัน แต่ไม่นั่งตรงข้ามกันนะคะ นั่งข้างๆกันเลยล่ะค่ะทุกคนโคตรแฟนนะบอกเลย แล้วมีแฟนคลับเล่าโมเมนต์ของน้องทั้งสองให้ฟังด้วยนะคะ คือตอนที่น้องทั้งคู่สั่งเครื่องดื่ม คนน้องสั่งเครื่องดื่มให้พี่ ก็มีถามคนพี่ด้วยนะ ว่าพี่ชอบไหมอะไรไหม แล้วมีแบ่งเครื่องดื่มกันด้วยนะ เขาบอกว่าตอนเติมเครื่องดื่มอีกรอบ แล้วเครื่องดื่มมันเหลือไม่เยอะ แค่เทให้น้องวินก็คือหมดแล้วอะ แต่น้องก็เลือกที่จะแบ่งกับคนพี่คนละครึ่ง โอ้ยอะไรมันจะ feel แฟนกันขนาดนี้คะคุณขามีสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มให้กัน รู้ใจกันเก่ง ถ้าเป็นแค่พี่น้องก็สั่งใครสั่งมันทานทานใครทานมันแล้วก็จบจริงป่ะทุกคน แต่นี่มีสั่งให้กัน มีถามกันว่าชอบไหมอะไรไหม มีนั่งข้างกันไปอีก นี่ขนาดอยู่ต่อหน้าคนเยอะแยะนะคะ ถ้าอยู่กันแค่สองคน พี่ชมว่าต้องมีป้อนกัน มีโอบกันแน่ๆเลยล่ะค่ะ โอ้ยแค่คิดก็เขินแล้วล่ะค่ะแล้วตอนที่ไบรท์เข้าไปเซ็นรูปที่บูธขายสินค้าของตัวเอง คนน้องก็รออยู่ที่รถ และพอคนพี่เซ็นเสร็จกลับมาหาน้องที่รถ โอ้ยไม่ห่างกันเลยจริงๆค่ะคู่เนี้ย ห่างกันก็แค่เรื่องงานเท่านั้น นอกนั้นตัวติดกันตลอดตลอดเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้เห็นแวบๆผ่านไทม์ไลน์ ก็คือน้องวินได้ใช้กระบอกน้ำคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของคนพี่ด้วยนะคะ แฟนไม่แฟนคิดดูเอาละกัน ยังไม่มีใครได้ใช้เลย แต่คนน้องได้ใช้เป็นคนแรกเลยจ้า แถมตอนแรกเห็นคนน้องถือ แต่พอสักพักก็เห็นคนพี่ดื่มน้ำจากกระบอกอันเดียวกัน กับคนน้องนั่นแหละทุกคน แถมคนน้องยังนั่งถือฝากระบอกน้ำให้คนพี่อีกด้วยนะ ตอนที่คนพี่ดื่มน้ำอ่ะ โอ้ยเขาใช้กระบอกน้ำด้วยกันค่ะทุกคน หืม แบบนี้อีแม่ถือว่าจูบกันทางอ้อมแล้วนะ แฟนไม่แฟนก็ดูเอานะทุกคน ใช้ของร่วมกันแทบจะทุกอย่างแล้วว่าตอนนี้ พี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานที่ไหนเขาใช้ของส่วนตัวร่วมกันแบบนี้ มีแต่แฟนกันเท่านั้นล่ะค่ะ ที่กล้าใช้ของส่วนตัวอย่างเช่นกระบอกน้ำที่เปื้อนน้ำลายของอีกคนแบบนี้จริงไหมคะทุกคน วันนี้เพลงแรกน้องทั้งคู่ร้องด้วยกันก็คือเพลงขั้นกู เป็นเพลงของคนพี่ แต่วันนี้ร้องคู่จ้า และเพลงต่อมาน้องวินร้องเดี่ยวค่ะ ก็คือเพลงดาว น้องร้องได้เพราะมากๆ ละมุนมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเนื้อร้องก็คือ เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขารับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำ เหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้า จึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที โอ้ย ความหมายของเพลงมันช่างเข้ากับสถานการณ์ของคู่นี้จริงๆค่ะทุกคนว่าไหมคะ เหมือนน้องได้บอกรักคนพี่ไปแล้ว และมันจะเป็นยังไงต่อไปในวันข้างหน้าก็ต้องวอนขอดาวให้ช่วยบอกทีอะไรงี้ โอ้ย คนขี้ชิปฟังเพลงก็จะประมาณนี้ละค่ะ อย่าถือสาเลยนะคะ แล้วพอถึงคิวไบรท์ร้องเดี่ยวบ้าง วันนี้ก่อนไบรท์จะร้องเพลงนี้ ไบรท์บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่น้องชอบมากๆ และอยากให้ทุกคนได้ฟัง เพลงที่ไบรท์ร้องวันนี้ก็คือเพลง Hater ความหมายไปในทาง แอล จี บี ที ค่ะทุกคน คือเพลงนี้นักร้องต้นฉบับเขาเป็น แอล จี บี ที ค่ะ เขาแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพราะเขาแอบรักเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายด้วยกันค่ะ แล้วไบรท์ก็คือเลือกเพลงนี้มาร้อง แล้วน้องก็ร้องเพลงนี้ได้แบบเพราะมาก เพราะมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน และวันนี้สายรัดข้อมือของไบรท์ยังเป็นสีรุ้งอีกต่างหากนะคะ แต่มีคนบอกว่ามันเป็นสายรัดข้อมือของงานค่ะ ที่เขาเตรียมไว้ให้กับศิลปินทุกคนใส่ แต่มันบังเอิญไปไหมคะทุกคน คือสายรัดข้อมือสีรุ้งเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่ม แอล จี บี ที หรือ แอล จี บี ที คิว ค่ะ คือเป็นตัวย่อของกลุ่มที่สะท้อนความหลากหลายของเรื่องเพศอะทุกคน อะไรมันจะเหมาะเจาะลงตัวขนาดนั้นว่าไหมคะ และเพลงที่สี่น้องทั้งคู่ร้องคู่กันคือเพลงคนนั้นต้องเป็นเธอค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงของน้องวิน แต่วันนี้ร้องคู่กันจ้า ความหมายเพลงเหมือนอยากจะบอกอีกฝ่าย ว่าคนนั้นต้องเป็นเธอ เลยเลือกเพลงนี้มาคู่มาร้องคู่กันหรือเปล่านะ และเพลงที่ห้าก็คือเพลงยังคู่กัน ตอนน้องๆร้องเพลงนี้ แฟนๆก็คือพากันชานให้น้องทั้งคู่เหมือนเดิมค่ะ พอถึงท่อนที่ต้องชาน เจ้าเมตาวินก็ถามแฟนๆว่ายังไงนะ แล้วมีเอียงหูฟังอีกต่างหากแหมวินครับ หนูคงชอบมากละสิ คงถูกใจแฟนชานมากๆเลยใช่ไหมะ ก็เป็นชานประจำตัวหนูทั้งคู่ไปแล้วนี่เนาะลูกเนาะ แล้ววันนี้น้องคริสก็คือชงคู่ไบรท์วินแบบหนักมาก สงสัยต้องยกให้เป็นมือชงอีกคนของด้อมเราซะแล้วล่ะค่ะทุกคน ตอนที่ต้องเรียกชื่อไบรท์กับวินให้ขึ้นเวทีมาร่วมร้องเพลงด้วยกันบนเวที และน้องคริสเรียกชื่อน้องวินผิดไปนิดหน่อย น้องคริสเลยมานั่งคุกเข่าลงขอโทษแฟนๆที่เรียกชื่อน้องผิดแล้วไบรท์ก็เดินออกมาแล้วกอดน้องคริสจากด้านหลัง น้องคริสพูดว่ากอดกูแบบนี้ไม่ได้นะไบรท์ เดี๋ยวคนโน้นเขาไม่พอใจ และน้องคริสก็ชี้ไปที่น้องวิน ส่วนไบรท์ก็ทำมือทำไม้ว่าไม่ไม่ไม่ แล้วน้องคริสก็เดินไปหาน้องวิน แล้วก็พูดว่าขอโทษขอโทษ และน้องวินก็ถามว่าจำชื่อผมได้ยัง แล้วน้องคริสก็พูดว่าจำได้อยู่แล้ว จำได้อยู่ในใจเลย แต่ใจคนโน้น แล้วก็ชี้ไปที่ไบรท์ และน้องทั้งคู่ก็คือยิ้มเขินกันแบบหนักมากค่ะทุกคน โอ้ยต้องขอบคุณน้องคริสจริงๆนะคะ ที่ชงหนักจนทำให้เราได้เห็นคนเป็นแฟนกันเขาเขินกันจนไปไม่เป็นเลยล่ะค่ะ แล้วตอนเพลงสุดท้ายที่ร้องรวมกันทั้งสี่คนมีน้องคริส มีณนนท์ แล้วก็ไบรท์วิน และระหว่างร้องอยู่ตอนแรกไบรท์กับวินยืนร้องกันอยู่คนละฝั่งเวทีค่ะ สักพักเจ้าคนน้องก็ขยับไปอยู่ตรงกลาง คนพี่ก็ขยับมาตรงกลางเหมือนกัน แต่ก็ยังยืนห่างกันอยู่ดี แล้วน้องคริสก็สร้างโมเมนต์ให้กับพวกเราชาวด้อมอีกแล้วล่ะค่ะ โดยการผลักเจ้าเมตาวินให้เซไปหาคนพี่ เซแบบเซจริงจังเลยค่ะทุกคน เซไปกระแทกเจ้าคนพี่เลยล่ะค่ะ พอคนพี่หันมามองน้อง เจ้าคนน้องก็ชี้ไปที่พี่คริส เหมือนจะฟ้องคนพี่ว่าหนูเปล่านะ พี่คริสเขาแกล้งหนูอะไรอย่างนี้ แล้วคนพี่ก็ชี้มือไปที่พี่คริส มีอีกช็อตที่ตอนแรกณนนท์ยืนร้องเพลงอยู่ใกล้ๆกับไบร์ท แล้วน้องคริสก็ไปดึงณนนท์ออกมาห่างๆ แล้วก็ผลักน้องวินไปหาไบรท์อีกรอบ น้องก็เซไปค่ะ แต่คราวนี้ไม่ชนนะคะ พอไบรท์เห็นน้องเซไปก็คว้าตัวน้องไว้ แล้วชี้ให้น้องดูอะไรสักอย่างที่หน้าเวที แล้วก็ร้องเพลงไป กอดคอกันไป พี่กอดคอน้อง น้องกอดคอพี่ โอ้ยกลายเป็นสร้างโลกส่วนตัวกันสองคน เหมือนเวทีนี้มีแค่เราสองอ่ะ โอ้ยโคตรแฟนนะทุกคน ทำไมเวลาสองคนเขาอยู่ใกล้ๆกัน มันถึงทำให้เราใจสั่นได้ขนาดนี้คะทุกคน ทั้งใจสั่นทั้งหวีดไม่เป็นภาษา โอ้ยฉันมาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ย จุดที่หวีดชายชายแล้วฟินกว่าหวีดชายหญิงเนี่ย แต่จะว่าไปคู่อื่นก็ไม่เป็นนะ เป็นเฉพาะกับคู่ไบรท์วินนี่แหละค่ะ ทุกคนเป็นเหมือนพี่ชมไหมคะ ถ้าเป็นเราคือพวกเดียวกันค่ะ แล้วตอนจบเพลงก่อนลงจากเวที คนพี่ก็เหมือนสะกิดบอกให้น้องรอก่อน แล้วก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่กันสองคนกับแฟนๆหน้าเวที เพื่อเก็บภาพความทรงจำประทับใจนี้ไว้ พอน้องคริสกับณนนท์เห็นก็เลยมาถ่ายรูปร่วมกันเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย วันนี้พอจบงานน้องทั้งคู่ก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่กับหลายๆคนเลยล่ะค่ะ แล้วภาพที่ออกมาคือไบรท์โลกเอียงค่ะทุกคน เพราะแต่ละรูปไม่มีรูปไหนเลยที่โลกของไบรท์ไม่เอียงไปที่วิน โอ้ยฉายาไบรท์โลกเอียงไม่ได้มาง่ายๆนะคะทุกคน ต้องมีวินอยู่ข้างๆเท่านั้น โลกของไบรท์ก็จะเอียงทันทีเลยละจ้า โอ้ยใจเราไม่เป็นของเราอะเนาะไบรท์เนาะ และนี่ค่ะคือภาพยืนยันว่ากระบอกน้ำนี้เป็นของน้องวินจริงๆ แล้วคนพี่ก็กินน้ำจากกระบอกนี้จริงๆ อืม ก็แฟนกันนี้เนาะ ใช้ของร่วมกันทุกอย่างก็ไม่แปลกหรอกเนาะ เพราะคนเป็นแฟนกันก็เหมือนคนคนเดียวกันอยู่แล้วแหละ ว่าไหมคะทุกคน วันนี้พี่ชมดีใจและภูมิใจในตัวลูกจริงๆค่ะ เพราะน้องทั้งคู่ได้เดินมาไกลอีกขั้นหนึ่งแล้ว จากวันแรกจนถึงวันนี้น้องทั้งคู่ได้ขึ้นมาหลากหลายเวทีมากๆ จากเวทีเล็กๆ จนถึงเวทีที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และได้ร้องมาหลายเพลง จริงๆ พวกเขาพัฒนาตัวเองไม่หยุดหย่อน สมกับที่น้องๆเคยพูดไว้ ว่าจะพัฒนาตัวเองให้เหมาะสมกับความรักที่แฟนๆมีให้ พวกหนูสุดยอดมากๆเลยลูก พวกเราภูมิใจในตัวพวกหนูจริงๆ พวกหนูพัฒนาได้นะลูก แต่อย่ากดดันตัวเองจนเกินไป ไม่ว่ายังไงพวกเราก็รักและสนับสนุนพวกหนูอยู่แล้ว เรามาก้าวเดินไปพร้อมๆกันนะครับ เหนื่อยและท้อเมื่อไหร่ก็หันมานะ เรามีรอยยิ้มและกำลังใจไว้ให้พวกหนูเสมอ รักนะครับ เจ้าหมาป่าและเจ้ากระต่ายน้อยของแม่ วันนี้พอจบคอนน้องทั้งคู่ก็กลับรถคันเดียวกันอีกเช่นเคยค่ะทุกคน ไม่รู้จะมีใครสวีทกันต่อในรถหรือเปล่านะ วันนี้พี่ชมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีความสุขไม่ต่างจากพี่ชมเหมือนกัน ที่เห็นน้องทั้งคู่รักกันดี แถมพวกเขายังชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งไบรท์นะ วันนี้ที่น้องเลือกเพลงนี้มาร้อง พี่ชมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกค่ะ มันต้องมีการคิดมาแล้วอย่างถี่ถ้วน น้องชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นอนาคตจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ แค่เรามีความสุขกับโมเมนต์ที่พวกเขามอบให้กับเราในวันนี้ก็พอค่ะ เพราะไม่มีใครหยั่งรู้อนาคตได้ วันนี้ไม่รัก วันข้างหน้าอาจจะรัก วันนี้รัก วันข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ค่ะ เหมือนอย่างพี่ชมแต่งงานมาก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาอยู่ตัวคนเดียว แต่วันนี้ต้องมาอยู่ตัวคนเดียวและเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกต่างหาก แต่เมื่อถึงเวลาเราก็จะรับมือกับมันได้เองค่ะ เพราะฉะนั้นเรามามีความสุขกับแค่วันนี้ก็พอนะคะ วันข้างหน้าความสัมพันธ์ของน้องทั้งสองจะเป็นยังไงก็ขอให้เป็นเรื่องของโชคชะตานำพาแล้วกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็หวีดคนเป็นแฟนกันมาเยอะพอสมควรละ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนยิ้มได้บ้างนะคะ เพราะพี่ชมตัดคลิปไปก็ยิ้มไปไม่หุบเหมือนกันละค่ะ อ๋อ ใครที่อยากดูความบันเทิงฉบับติ่งย้อนหลังทุก อี พี ก็กดเข้าไปที่ช่องของพี่ชมเลยนะคะ แล้วกดเลือกที่ playlist เลยค่ะ แล้วกด playlist ที่มีชื่อว่าความบันเทิงฉบับติ่งเลยนะคะ มันจะรวมทุก อี พี ไว้ในนั้นเลยค่ะ วันนี้พี่ชมว่าเราไปพักก่อนดีกว่านะคะ จะได้มีแรงไว้หวีดโมเมนต์คนเป็นแฟนกันต่อในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ